สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนะครับแคนจะมาเปิดโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้ครับสู่สายตาแฟนๆของเราทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ใช่เลยครับ แน่นอนครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เรามีหนังเข้าใหม่จากทาง Major Cineplex มาแนะนำกันนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องแรกครับ The Marvels ครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นสุดยอดพลัง cosmic ของ 3 สาวแกร่งแห่งจักรวาลนะฮะประกอบด้วยกัปตันมาเวลที่รู้จักกันดีนะฮะ
ครับ
มีมิสมาเวลแล้วก็โมนิก้าแรมโบครับ กับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องล่าสุดในจักรวาล MCU หรือว่า Marvel Cinematic Universe นั่นเองครับ เข้าฉายแล้ววันนี้นะฮะ ในระบบปกติระบบพิเศษก็มีทั้ง IMAX ครับ IMAX with Laser 4DX แล้วก็ Screen X นั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่ง Love Reset
โอ้
30 วันโคตรเกลียดเธอเลย
อือหือ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะเป็นความรักวุ่นๆนะครับความอลหม่านของคู่สามีภรรยาที่เขากำลังจะสิ้นสุดชีวิตคู่เนี่ยในอีก 30 วันข้างหน้า แต่ว่าดันมาประสบอุบัติเหตุทำให้พวกเขาเนี่ยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
อ๋อ
อ้าวคราวนี้สูญเสียความทรงจำไปแล้ว ความรักจะเป็นอย่างไรนะครับการันตีด้วยยอดขายตั๋วกว่า 1.6 ล้านใบในเกาหลีนั่นเอง
โอ้ ของพี่เนี่ยเล่นกับความเชื่อของนาคอีกละเป็นภาพยนตร์ไทยแต่มันจะเป็นเรื่องสั้น 8 เรื่องราวพูดถึงความเชื่อของพญานาคในหลายมิติหลายแง่หลายมุมกำกับโดย
ครับ
8 ผู้กำกับหน้าใหม่จากประเทศไทยและประเทศลาวเป็นผลงานการ produce ของ 3 บุคคลในวงการนี้ปื๊ดธนิตจิตนุกูลปรัชญาปิ่นแก้วแล้วก็ออสบัณฑิตทองดีครับ
ว้าว ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะฮะสนใจเรื่องไหนสามารถไปเช็ครอบดูตัวอย่างซื้อตั๋วกันได้ครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ www.majorcineplex.com ก็ได้เหมือนกันครับ
ย้ำกันอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ Major Cineplex ร่วมกับ Pepsi และ Pizza Hut จัดแคมเปญต้อนรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ The Hunger Games The Ballad of Songbird and Snakes นะครับ
ครับ
โดยคนดูนะครับสามารถได้รับสิทธิในการดูฟรีถึง 5,000 ที่นั่ง เมื่อซื้อชุด Pizza Hut Hungry Set ราคาเพียง 519 บาท เฉพาะทานที่ร้านหรือว่าสามารถสั่งกลับบ้านได้เท่านั้นครับ
ในเซตนะฮะประกอบไปด้วยพิซซ่าถาดกลาง 2 ถาดนะฮะมีสปาเกตตี้นะฮะมีไก่นิวออร์ลีนแล้วก็เป๊ปซี่
โอ้
refill 4 แก้วครับ พร้อมรับฟรีทันทีนะฮะบัตรชมภาพยนตร์ The Hunger Games The Ballad of Songbird and Snake นะฮะ1ที่นั่ง แล้วก็น้ำอัดลม 44 ออน 1 แก้ว
และที่พิเศษสุดนะครับ ทุกที่นั่งได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษสุด Exclusive กับการร่วมชมภาพยนตร์พร้อมกับแม็กและนทนะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ
และอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆวันนี้คือช่วงแรกของรายการของเรานะครับทั้งข่าวสารในแวดวงบันเทิงต่างประเทศรวมถึงในแวดวงภาพยนตร์
ครับ
ติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
Albus, well done. All of you.
ใครที่ตกหนุ่มแคลลัม เทอร์เนอร์ครั้งที่รับบทเป็นพี่ชายของ Newt Scamander ในแฟรนไชส์ชุด Fantastic Beasts ก็เตรียมฟินกันต่อกับบทบาทใหม่ของฮีที่จะแปลงร่างเป็นนักพายเรือระดับโอลิมปิกในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่อง The Boys in the Boat ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะนอกจากเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายขายดีชื่อเดียวกันแล้ว เรื่องนี้อิงจากเรื่องจริงด้วยจ้า ซึ่งเป็นการตามทีมพายเรือชายประจำมหาวิทยาลัยวอชิงตัน และคว้าชัยชนะอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อได้คว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในเบอร์ลิน ในปี 1936 ซึ่งก็หมายความว่าทีมนี้ได้คว้าแชมป์แซงทีมพายเรือของนาซีเยอรมันของฮิตเลอร์ไปด้วย ผู้ที่มาลงมือกำกับการแสดงในเรื่องนี้คือจอร์จ คลูนีซึ่งรับหน้าที่อำนวยการสร้างอีกด้วย โดยเรื่องนี้ได้ดึงมาร์ค เอล สมิธมือเขียนบทภาพยนตร์ดีกรีรางวัลออสการ์อย่าง The Revenant มาเขียนบทให้ นอกจากนี้ยังดึงนักแต่งเพลงระดับออสการ์อย่าง Alex Desplat มาร่วมงาน เรียกได้ว่าครบสูตรเพื่อมุ่งสู่เวทีออสการ์เลยก็ว่าได้ หนุ่มแคลลัม เทอร์เนอร์ได้รับบทเอกเป็นโจแรนซ์ชายหนุ่มที่ถูกครอบครัวตนเองทอดทิ้งตั้งแต่วัย 15 ปี และต้องเติบโตก่อนวัยอันควร ต่อมาเขาสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยวอชิงตัน และไปพบกับแอล โอบริกเซนโค้ชทีมพายเรือประจำมหาวิทยาลัย ซึ่งบทนี้รับบทโดยโจล เอเจอร์ตันนั่นเอง The Boys in the Boat มีกำหนดฉายในวันที่ 25 ธันวาคมปีนี้ค่ะ ด้าน Netflix ก็ใจป๋าขึ้นมาอีกครั้ง ทีนี้เปย์ให้กับซีรีส์ภาษาต่างประเทศที่กระแสดี อย่างซีรีส์ญี่ปุ่น Alice in Borderland ก็ได้ไปต่อกับซีซั่นที่ 3 แล้ว หลังจากทำให้แฟนๆ ต้องอึ้งกับชะตากรรมของอาริสุซึ่งตอนท้ายซีซั่นที่ 2 ได้จั่วไพ่ The Joker และแน่นอนยังมีเรื่องราวที่จะต้องเล่าต่อ เมื่อเหล่าเกมเมอร์เชื่อว่าพวกเขาได้กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว โดย Netflix ได้ประกาศผ่าน X ว่าคุณสามารถจั่วไพ่ใบอื่นได้ Alice in Borderland จะกลับมาในซีซั่นที่ 3 พร้อมกับวิดีโอลงท้ายด้วยข้อความ ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้ว่าทางค่ายยังไม่มีกำหนดวันสตรีม แต่น่าจะไม่ต้องรอนานเหมือนซีซั่นที่ 2 ที่ต้องเจอกับการ delay ต่างๆ จากพิษโควิด Alice in Borderland ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ภาษาต่างประเทศตัวตึงของ Netflix ที่มีแฟนคลับอย่างหนาแน่น แถมยังเป็นซีรีส์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในญี่ปุ่น หลังจากการฉายของซีซั่นที่ 2 เรื่องนี้ยังติดท็อป 10 กว่า 90 ประเทศทั่วโลก โดยครองอันดับ 1 ใน 17 ประเทศ และมีชั่วโมงการรับชมที่น่าประทับใจถึง 200 ล้านชั่วโมงเลยทีเดียว โดยซีรีส์นี้เป็นการดัดแปลงจากมังงะชื่อเดียวกันของฮาโรอาโซเป็นการตามเรื่องราวของอาริสุเกมเมอร์ที่หลุดเข้าไปในโลกเกมคู่ขนาน โดยเขาไม่มีทางเลือกแต่ต้องเล่นและชนะเกมเพื่อเอาชีวิตรอด สำหรับซีซั่นที่ 3 นี้ เคนโตะ ยามาซากิ และทาโอะ ซึชิยะจะกลับมารับบทเป็นอาริสุและอุซางิ โดยมีผู้กำกับชินสุเกะซาโตะกลับมารับหน้าที่กำกับการแสดงด้วยค่ะ
โอ้โหข่าวสารนี่พลาดไม่ได้ทุกประการนะแล้วก็ยิ่งปลายปีมันจะมีข่าวสารเกี่ยวกับหนังออกมาเยอะมากแกนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับติดตามช่วงเซลลูลอยด์บีของรายการเซลลูลอยด์ได้ทุกสุดสัปดาห์กับเราทั้งคู่เลยนะครับ
อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes มาฝากกัน สักครู่เดียวครับ